สวัสดีค่ะ มาทำขนมถั่วกวนนะคะ ส่วนผสมนะคะ มีถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ หรือเรียกว่าถั่วเหลืองเนี่ยค่ะ ถั่วทองเนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลทราย3/4ถ้วย มะพร้าวขูดนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็กะทิกล่องนึงค่ะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ กะทิผสมกับถั่วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาลงปั่นกันนะคะ ตามด้วยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ผสมนะคะ จากนั้นนะคะ เอาลงปั่นนะคะ ปั่นจนละเอียดนะคะ จากนั้นนะคะก็เทลงใน ภาชนะที่เราจะกวนต่อนะคะ แล้วแต่นะคะว่าจะเป็นอะไร นี่ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ หรืออาจจะเป็นกระทะทองเหลืองทองอะไรก็ได้นะคะ ปั่นจนเนื้อละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะมากวนกันต่อนะคะ ค่ะ เริ่มกวนนะคะ ค่อยๆใส่น้ำตาลนะคะ เติมเกลือเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ กวนเรื่อยๆนะคะ จากเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เริ่มแห้งแล้วนะคะ เมื่อใช้ได้แล้วก็ดับไฟนะคะ จะเห็นนะคะ มันจะเป็นเนื้อเป็นก้อนแห้ง
ปล่อยให้เย็น
ค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำขั้นต่อไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับถั่วกวนของเราค่ะ นี่ค่ะ เอามาทำใส่พิมพ์นะคะทำเป็นรูปดอกไม้ หรืออาจจะปั้นเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ไว้พบกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ